จัดไปตัวสุดท้าย ตัวที่สิบสี่ ครบ ครบองค์ประชุมแล้ว สิบสี่ตัว จัดไป ไป ไปดูกันเถอะ เควสรอเป็นปีเนี่ย ตกลงมันคืออะไรนะครับ ผมว่าผมเปิดเด็กไปแล้วนะเนี่ย เคยสะสมได้แล้วนะ นี่เลย รางวัลนี่เลย ไปเปิดกันเถอะ มันคือปลา ตัวพ่อตัวแม่ใช่ไหม รอเป็นปี ครับกัน เข้าไป เคลียร์ quest ใหม่อีกครั้งดิ ยังอยู่นะครับ เข้าไปเลยฮะ แม่ ตกลงได้ตัวอะไรครับ นี่ไง ตัวนี้แหละ ไม่มีอะไรมากเลย อ่ะ สำเร็จ ดองเป็นปี ได้มาแค่นี้ โอ้โห ไอบีก็โอเคฮะ ดีใช้ได้ฮะ สะสมกันไป แล้วมันก็ได้ quest ของตัวนี้ด้วยนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ เลิกเล่นกันดีกว่า อย่างเงี้ย